เยรูซาเล็มพร้อมฟาดปากยูไดชิเงโอกะในวันอาทิตย์นี้ โดยล่าสุดนั้นเมลวิน เยรูซาเล็มแชมป์รุ่นมินิมัมเวทของ WBC เขาจะขึ้นชกรีแมตช์กับทางยูไดชิเงโอกะ นักชกชาวญี่ปุ่น ซึ่งในไฟต์แรก เยรูซาเล็มเอาชนะไปด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์และทำให้เขาคว้าเข็มขัดแชมป์ในรุ่นมินิมัมเวทของ WBC ไปได้ ซึ่งล่าสุดเขาได้ออกมาเปิดเผยในไฟต์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ว่า นี่คือเข็มขัดในฝันของผม ดังนั้นผมจะไม่มีวันสละมันไป และมันจะอยู่กับผมตลอดไป หากพระเจ้าประสงค์ ผมจะรักษามันเอาไว้ และทำทุกอย่างเพื่อชกให้ดี และเข็มขัดเส้นนี้ก็จะอยู่กับผม และถูกส่งมาที่ประเทศฟิลิปปินส์ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่นำเกียรติยศมาสู่ฟิลิปปินส์ และผมจะทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อรักษาเข็มขัดเส้นนี้เอาไว้ เยรูซาเล็มกล่าวสำหรับการแข่งขันระหว่างเมลวิน เยรูซาเล็มกับทางยูไดชิเงโอกะ ในภาคที่ 2 นั้นจะไม่มีการถ่ายทอดสดไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ แต่ความสำเร็จของนักชกอย่างเยรูซาเล็มก็จะช่วยกระตุ้นความสนใจของกีฬาชนิดนี้ให้กลับมาอีกครั้งในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแชมป์มวยอย่างแมนนี่ปาเกียว เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในอดีต นักชกในวัย 31 ปีรายนี้ก็เป็นหนึ่งใน2แชมป์โลกปัจจุบันของประเทศฟิลิปปินส์ร่วมกับทางเปโดทาดูรัน แชมป์ IBF พิกัด 105 ปอนด์ ซึ่งเขาชนะกินจิโร่น้องชายของชิโอกะไปได้อย่างน่าประหลาดใจเมื่อเดือนกรกฎาคมในปีที่แล้ว และคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาครองอีกคนได้นั่นเอง